สวัสดีครับหำตรง Channel นะครับผมมื้อนี้มาคำคำจักหน้อยนะครับ มื้อนี้มีของดีของสวยๆหล่อๆมานำเสนอพี่น้องนะครับเด้อนี่ครับ เป็นลูกชายเจ้าไม้เลยพี่น้องเด้อลูกชายเจ้าไม้นะครับ อายุ หนึ่งปีนะครับ สูงร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบเด้อพี่น้อง เบิ้ง ลักษณะท่าทางวงเขาหน้าตาล่อเหลาออกการเด้อพี่น้องเด้อ เขายังกลมๆนะครับ ตาแต้มบักใหญ่นะครับผมปากคาบแก้วหูใหญ่ใบตองสาดพี่น้องเบิ้งชัดเจนเลย เบิ้งกะโหลกกระบาลก้มลงกะโหลกเบิ้งกะโหลกไหนนะเบิ้งเบิ้งกระบาลจังหวัดเนี่ยคุณอะ กะโหลกกระบาลใหญ่นะครับหัวหมอท้องพี่น้องโอ้ยเขามาเสียอ้าวยกเลย เบิ้งแข้งขาพี่น้อง เอายางเลยครับ ลูกชายเจ้าไม้นะครับ สูงร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ เกิดจากเมียร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดด้วยพี่น้องเบิ้งเงาหางพี่น้อง เงาหางฟ้อยหางยาวนะครับ อนาคตสวยงามเลยครับนี่ตัวนี้เนี่ย นี่เกิดจากเมียร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดตอนนี้อายุ หนึ่งปี สูงร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบนะครับโอ้ยมาขักมารอแต่บักหลาย นี่ครับผู้ใดหาไปเฮ็ด พอคุ้มฝูงหรือว่าปั้นประกวดเฮ็ดพอรับจ้างได้เลยนะครับนี่ว่ามีผิดหวังครับเบิ้งมาดเพิ่นพี่น้อง เขาเพิ่นโอ้ยแต่อ่อนซ้อนให้เบิ้งหน้าผากเพิ่น พูดนะ ราคานะครับห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง ควายอยู่บ้านสว่างตำบลเหเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใดสนใจนะครับโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดได้พี่น้องเด้อศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับ บ่มีผิดหวังนะครับหรือผู้ใดอยากเบื้องหน้าคอกหน้ารักมาเบื้องได้นะครับ นี่ อ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบัตรกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม